โอเคครับ วันนี้จะมาแนะนำเรือนไทยเดิมสองนะครับ ในสองนี้จะนอนได้ประมาณสักหกท่านเต็มที่รวมเสริมเลยนะครับ ของไผ่ตะพุดโฮมสเตย์ของชุมชนบ้านแหลมนะครับ นี่เลย อันนี้เขาจัดไว้หกท่านเลยนะ คือเสริมอีก เสริมอีกสี่ท่านนะครับ ข้างบนก็เป็นเตียง สามจุดห้า ฟุตอีกสองเตียงนะครับ กรณีมาหกท่าน ถ้าเกิดขอเป็นเสริมด้วยเนาะ หรือจะไม่เสริมนี่นี่ครับ นอนสองท่านก็เป็นสองเตียงแยกกันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า ค่าบริการก็คนละหกร้อยบาท มีอาหารเย็น อาหารเช้า นอนหนึ่งคืน ถ้าไม่เอาไม่รับอาหารเย็น ก็เหลือแค่คนละสี่ร้อยบาทเองนะครับ เป็นบรินะครับ นี่อันนี้พื้นที่นะ ติดแม่น้ำสุพรรณบุรีนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูว่า เอ๊ะ แล้วห้องน้ำเป็นแบบไหน อ่า ห้องน้ำแบบไหน เดี๋ยวเดินผ่านมา ออกมาปุ๊บ นอกห้องก็เดินมา ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำก็จะแยกเป็นห้องน้ำเป็น ห้องน้ำแยกเป็นห้องน้ำชายหญิงเป็นสองห้อง นี่ นี่เลยนะครับ นี่เลยห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ นี่ นี่ห้องน้ำนะครับ ทุกคน อ่า ก็บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน อ่า โอเคนะครับ สวัสดีจ้า